อื่นๆอีกมากมายติดตามได้ในเพจข่าวข้นคนข่าวใน Facebook เลยค่ะ เดี๋ยวแปะไว้
ใช่เพราะว่านอกจากนั้นยังมีเรื่องการห้ามแข่งรถในทางสาธารณะไม่คาดเข็มขัดนั่งกระบะที่ไม่มีแคป
ค่ะ
เหล่านี้เพิ่มโทษทั้งหมดนะครับลองไปดูได้เดี๋ยวจะแปะไว้ในเพจของข่าวข้นคนข่าวนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับผมวราวิทย์คุณนลินทร์ลาไปเลยครับสวัสดีครับ
เออ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เปลี่ยนผ่านพลังงานสู่สังคมคาร์บอนต่ำอย่างยั่งยืน กับงาน Asean Sustainable Energy Week สองพันยี่สิบสอง ที่สุดของงานเทคโนโลยีด้านพลังงานสิ่งแวดล้อม การประชุมและสัมมนาจากผู้เชี่ยวชาญระดับโลก จัดร่วมกับงาน Electric Vehicle Asia งานแสดงเทคโนโลยีและการประชุมด้านยานยนต์ไฟฟ้า พบกันที่ศูนย์สิริกิติ์ สิบสี่ถึงสิบหก กันยายนนี้ จัดโดย Informa Market ศูนย์สอง ศูนย์สามหก ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์